ถ้าภูมิใจไทยถอดออกไปเนี่ยมันจะเป็น
มันจะเหลือ253เหรอ
รัฐบาลทั้งหมด นะครับ นี่เสียงรัฐบาล พี่วีดูนะ
อันนี้อ๋อ
เสียงรัฐบาล
ครับ
ถ้าถอดออกปึ้ง หายไปอยู่ฝั่งโน้นทันทีแหละ
เหรอ
ภูมิใจไทยถอดไป70เสียงนะ
ก็เหลือ253 253เนี่ยถ้าได้ไทยสร้างไทยมา5ก็258 258และถ้าได้พลังประชารัฐมา19ล่ะ
โอ้อันนี้
อันนี้เหลือเฟือ
เหลือเฟือเลยทีนี้ นี่ลึกลับนะ
ครับ
มีการบอกกล่าวกันว่าภูมิใจไทยนะเขาประชุมกันมา
ประชุมกัน
มีข่าวกระเซ็นกระสายออกไปว่า หัวหน้าพรรคต้องปิดไมค์และปิดการประชุมและเช็ดน้ำตา
ทำไมเพราะอะไรเห็นพูดเยอะพูดกันเยอะว่ามีคนร้องไห้เหรอ เพราะอะไรวะ <laughs> เพราะ
เพราะภูมิใจไทยตอนนี้แตกออกเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่ง ร่วมรัฐบาลต่อไป
อีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งถอน
นะ จะหักเลย
ใช่
จริงถ้าเป็นแบบต้องการหักเนี่ยถ้าหักเนี่ยนะ ไม่ใช่สไตล์ภูมิใจไทยในอดีตเลยนะ ในอดีตภูมิใจไทยเขาจะทำพรรคประมาณตั้งเนี่ย50 ถึง 70ที่เป็นรัฐบาลตลอดไป
ใช่
นะแล้วก็ไม่ได้ใฝ่ฝันว่าหัวหน้าพรรคตัวเองจะเป็นนายกคำถามคือมีสองกลุ่ม ในภูมิใจไทยเนี่ย เอา อยู่รัฐบาลต่อไปสลับเก้าอี้มาเจรจากันมหาไทยคมนาคมมหาไทยสาธารณสุขบวกกระทรวงพาณิชย์อะไรก็ว่าไป กับอีกส่วนหนึ่งถ้าเพื่อไทยเอามหาไทยไปถอนทันที มีกลุ่มไหนบ้างกลุ่มที่ถอนในกลุ่มไหน
กลุ่มถอนคือกลุ่มลูกเทพ
<laughs> ลูกเทพทั้งหลายลูกเทพทั้งหลาย
ลูกเทพทั้งหลาย
ลูกที่แบบไอ้ปลาอะไรนะอภิปรายในสภาเหรอ
ใช่
โอ้ลูกๆกันนะ
กลุ่มเนี้ยชัดเจนมากแต่กลุ่มอนุทิน
ครับ อนุทินใช่ไหม
กลุ่มสายใต้
อ๋อ
ไม่ถอนครับ
กลุ่มอนุทินกลุ่มสายใต้ก็กลุ่มไอ้ของคุณพิพัฒน์
ใช่
ซึ่งดูแลสสภาคใต้
กลุ่มพิพัฒน์กลุ่มนภินทร
ซึ่งไอ้ต้องบอกว่าภูมิใจไทยทางใต้เนี่ยเขาโตขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่
เขามีต้องบอกเขามีอาณาจักรของเขาเองที่บริหารจัดการโดยกลุ่ม
พี่วี ถ้านับสายใต้ต้องนับสายกลางไปด้วย
สายกลางอ่ะ
ในภูมิใจไทยนะ
มีใช่ไหม
เพราะผนึกเป็นทีมเดียวกัน
แต่ว่าสายอีสานเนี่ยต้องการว่าถ้าเกิดเอา เล่นแตกหักเลย
ใช่ครับ
แต่แนวโน้มตอนนี้ก็คือว่าฝั่งเพื่อไทยโดยเฉพาะผู้นำทางจิตวิญญาณของเพื่อไทยเนี่ยก็บอกปรับไปก่อนส่วนจะถอนไม่ถอนเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เขาเบ็ดกันเลยเหรอ
ผมอะสายข่าวผมบอกว่า อำนาจอยู่ที่นายกรัฐมนตรีปรับครม.รอบนี้ลิฟกระทรวงแลกกระทรวงครับ
แน่นอนทางมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วแหละมันต้องเดินทางนั้นแหละคือการจะให้เอา ขับภูมิใจออกไม่ใช่ถ้าจะออกก็ให้ออกเอง ซึ่งต้องเบสกันว่าถ้ายึดกระทรวงมหาดไทยแล้วเนี่ยภูมิใจไทยจะกล้าออกไหม
ผมว่าเนี่ยคือตัวที่จุดเปลี่ยนในการตัดสินใจนายก
ซึ่งเส้นทางการเมืองถ้าเป็นแบบนั้นก็มีได้หลายทาง
นายกรัฐมนตรีนะ
ครับ
ตัวตนนะไม่อยากปรับอยากประคองแต่ถึงตอนนี้ไฟบังคับเรื่องหนึ่งคือหนึ่ง
แน่นอนแน่นอน
งานรัฐบาลน่ะ
ไม่ออก
ไม่ออก
เศรษฐกิจข้างนอกมีปัญหาใหญ่มาก
ใช่
ทำแบบเดิมไม่ได้เพราะถ้าอยู่แบบเดิมบุคลากรแบบเดิมก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมในทางกลับกันผลลัพธ์ยิ่งย่ำแย่กว่าเดิม
ทำแบบนี้
เนี่ยปัญหาอยู่นี้
ต่อมา
ครับ
สิ่งที่เคยประกาศไว้ว่าจะขับเคลื่อนเป็นนโยบายให้เห็นเป็นรูปธรรมอะ
เรือธงต่างๆเรือธง
เรือธงทั้งหมดมีโครงการไหนออกบ้าง
โอ้โหไม่ ดิจิตอลวอลเล็ตก็ออกแบบกระท่อนกระแท่นอยู่ไม่ตรงปกมากนะ
น้ำอ่ะ
โครงการน้ำอะไรเนี่ย
ไม่ออก
ไม่ออกบ้านเพื่อคนไทย
แก้นี่อ่ะ
แก้หนี้ก็
ไม่ออก
เชิงนโยบายก็ไม่ออก
20 บาทรักษาทุกที่อ่ะ
20 บาทก็เขาพยายามเคลื่อนอยู่
บ้านเพื่อคนไทยอ่ะ
ไม่ติดกฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์นิดนึง
เห็นไหม
แล้วก็
ทุกอย่างติดล็อกหมดครับเพราะ ฉะนั้น
Entertainment Complex นี้
ปรับครม.แน่นี่ในพรรคเพื่อไทยเขาพูดกัน
ครับ
ในพรรคเพื่อไทยเองก็ปรับครับ
ต้องปรับ
ปรับครม.รัฐบาลรัฐมนตรีเหล่านี้ทำงานให้กระชับกระเฉงตอบโจทย์ของประเทศได้
นี่ที่บอกว่าเมื่อกี้ตามโพลนะรัฐมนตรีพาณิชย์นะ
เนี่ย
รัฐมนตรีเกษตรเนี่ยสองกระทรวงหลักรัฐมนตรีคลัง
เห็นไหมล่ะ รัฐมนตรีต่างประเทศ
ต่างประเทศนะ
เห็นไหมล่ะ
เนี่ย รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนี่ ในเพื่อไทย
ปัญหามันอยู่เรื่องเดียวครับ
ครับ
ปรับครม.เปลี่ยนกระทรวงอ่ะ สายน้ำเงินเราจะไปทางไหน
เนี่ยน่าสน
ผมว่าวัดใจที่สุด ถ้
คือ
าท่าทีของอนุทิน ปิดไมค์เช็ดน้ำตาเมื่อไหร่ บอกได้เลย
ทำไม
ยังไงยังไง อนุทินอยากจะอยู่ต่อ
อนุทินก็คือตัวเลือกหนึ่ง ตัวเลือกสำคัญในขั้วรัฐบาลปัจจุบันถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาคือตัวเลือกแรก ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะนั้นตอนนี้อยู่ในช่วงประคับประคองตัวเองไงแต่ถ้าเล่นเกมแตกหักเนี่ยในการเมืองสามขั้วมันอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดขั้วที่หนึ่งเพื่อไทยขั้วที่สองภูมิใจไทยขั้วที่สามประชาชนส้มแดงน้ำเงินถ้าแดงจับกับน้ำเงิน
ครับ
ส้มฝ่ายค้านแต่ถ้าน้ำเงินจับกับส้ม แดงฝ่ายค้านและ ถ้าแดงจับกับส้มน้ำเงินฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นในมุมของ อนุทินในหมู่หลายคนในภูมิใจไทยก็หวังว่าไม่อยากให้เดินที่จะสู่เกมแตกหักเพราะต้องดูต่อไปว่าปรับครม.สุดท้ายแล้วเนี่ย ผลจะออกมาอย่างไรและจะเกิดขึ้นในเดือนไหนและถ้าปรับเนี่ยหวังว่าจะยึดมท.เนี่ยมาอยู่ที่เพื่อไทยเนี่ยมันง่ายไม่ง่ายล่ะ
ยาก
ทำได้ไม่ได้เนี่ยหัวใจตรงนี้แหละ
นี่ปัญหาคืออำนาจการปรับคณะรัฐมนตรีนะ
ครับ
อยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ
เป็นอำนาจ แต่อำนาจเนี้ยถ้าปรับเนี่ยจะปรับยังไงปรับภายในพรรค ลิฟกระทรวงแลกกระทรวง เอากันไหม
อ้าวมาดูที่ถ้าจะเอามหาดไทยสลับเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยเอามหาดไทยเนี่ย หรือว่าสลับเก้าอี้มหาดไทย หรือ ปรับภูมิใจไทยออกมีสองทางเลือก
ผมว่านะ
เลือกทางไหนก่อน
ผมว่านะ
เลือกทางไหน
ไม่มีการปรับภูมิใจไทยออก
ทางนี้น้อยสุด
น้อยสุด
โอกาสน้อยแล้วกัน
แต่สลับเก้าอี้เป็นไปได้สูงครับ
ที่ลองพูดแบบนี้คือเราข้ามขั้นตอนแล้วคือไม่ต้องมาวิเคราะห์วิจารณ์แล้วว่าทำไมต้องมีสองทางเลือกเพราะมีความขัดแย้งกันหนัก ในสองพรรคนี้แหละ
นะ
หนักเพราะฉะนั้นการปรับครม.ครั้งใหม่มีสองทางเลือกเลยฮะคือเอาภูมิใจไทยออกไปหรือ สลับเก้าอี้ในของภูมิใจไทยกับเพื่อไทยต้องถามว่าทางเลือกในการเอาภูมิใจไทยออกจากรัฐบาลเนี่ยยังน้อยเพราะอะไรเพราะในภูมิใจไทยเนี่ยเขามีจุดแข็งนะสายสีน้ำเงินเขามีจุดแข็งนะหนึ่งสวตอนนี้160เหรอ และสวเนี่ยใครๆก็ทราบว่ามีบทบาทในการคุมเกมองค์กรอิสระ
นี่
นี่
อยู่ในมือครับ
ครับ
จุดแข็งอีกตัวหนึ่ง
ตรงนี้ จะเห็นความชัดเจนหรือว่าเปลี่ยนเกมเปลี่ยนทิศก็ต่อเมื่อมีการสอยสวอย่างที่บอกฮะคือสวเนี่ยเขาใน5 ปีของเทอมสวที่มีอยู่เนี่ยตั้งองค์กรอิสระ41 คนเยอะมากนะ
มีคำถามว่าแล้วสลับเก้าอี้ลิฟเก้าอี้กระทรวงมหาดไทยทำไม
ครับ
เพราะกระทรวงมหาดไทยผูกพันกับหัวคะแนน ผูกพันกับการบริหารจัดการในระดับชาวบ้าน
ถูกป่ะ
ผูกพันกับระดับจังหวัด
สอดรับกับโมเดลเลือกตั้งน้ำเงินซึ่ง ตอนนี้ที่ผ่านมาเมื่อวานวันนี้ แกนนำของเพื่อไทยบอกว่าจะเอามหาไทยเพื่อการเลือกตั้งมหาไทยไม่เกี่ยวการเลือกตั้งมหาไทยการเลือกตั้งเกี่ยวกกต.
ยุบวกกกต.
ไอ้นั้นคือหลักการฮะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่ผ่านมาเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมาการเลือกตั้งใหญ่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมหาไทยมีส่วนสำคัญกับเรื่องของหัวคะแนนและก็โมเดลต่อไปเนี่ยจะเห็นการใช้บ้านใหญ่เนี่ยรุนแรงมากขึ้นทั้งเพื่อไทยและภูมิใจไทยเพราะนั้น โมเดลบ้านใหญ่มหาไทยเนี่ยสอดรับกับการเลือกตั้งครั้งหน้า